โอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านทุกท่านเลยครับสวัสดีการหรือมิชแนลผมซึ่งวันนี้เรื่องกับ map ที่มีชื่อว่า Rouge Piece กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนแรกนะครับผมวันนี้ผมว่าจะลงเป็นทางด้านของจูจูสึซีโร่นะเออเป็นคลิปสอนเล่นนะครับผมแต่ว่าเออทางด้านของคลิปจินชีเอ่อดิ จินซีฮ่องเต้นะครับผมมีคนขอมาเยอะมากนะครับผมก็อ่ะไหนๆก็ไหนๆทำซะหน่อยแล้วกันนะครับผมตอนแรกผมว่าจะลงแค่คลิปสั้นอย่างเดียวแต่นั่นแหละนะผมก็อ่ะถ้ามีคนขอคลิปยาวผมก็จะจัดให้นะครับผมอ่ะโอเคก็ทางด้านของจินซีฮ่องเต้นะครับผมผมก็ทำไว้เสร็จนานแล้วนะครับผมคือผมบอกเลยนะว่าจินซีฮ่องเต้เนี่ยเป็นของที่ทำค่อนข้างนานนะครับผมทำไม่ได้ยากแต่ว่าใช้เวลานะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมปาไปดูกันเลย เริ่มต้นนะครับผมให้ท่านผู้ชมนะครับผม warp ไปที่ทอนไอแลนด์จินซีฮ่องเต้จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าคือพูดเหมือนตอนคลิปสั้นเลยนะครับผมคือตอนแรกท่านผู้ชมบอกว่ามันสามารถรับ quest ได้เลยใช่ไหมจริงๆมันรับไม่ได้นะครับผมคืออ่าตอน สอง ชั่วโมงแรกตอนเปิดเซิร์ฟมัน bug นะครับผมผม test แล้วนะแล้วผมไปถามหลายๆคนแล้วนะครับผมหลายๆคนก็บอกว่ามัน bug นะเออเริ่มต้นมามันจริงๆมันยังรับไม่ได้นะครับผมเออก็ไม่รู้ว่าเขาจะแก้เมื่อไหร่นะหรือมันเป็นช่วงโบนัสสองชั่วโมงแรกก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามาทำหลังจากนี้มันทำไม่ได้นะครับผมคือรับ quest เลยในทันทีนะอย่างแรกเลยนะครับผมสิ่งที่ควรจะมีนะครับผม dungeon token สิบ อัน Sword of Gulgian หนึ่ง อัน Orid Fragment สิบ อันนะครับผมแล้วก็ rank diamond แน่นอนนะผมท่านผู้ชมต้องบังคับลง dungeon สิบ ครั้งอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า dungeon token จะ drop แค่ดันละ หนึ่ง อันนะครับผมแล้วก็อ่า drop การันตีแน่นอน ไม่สามารถ trade ได้นะครับผมผม test แล้วนะครับผม test กับฝรั่ง test กับใครหลาย ๆ คนแล้ว dungeon token ไม่สามารถ trade กันได้นะครับผมสิ่งที่จะ trade ได้มีแค่ Sword Gulgian กับเอ่อ Orid Fragment นะครับผม สอง ชิ้นนี้นะแล้วก็อ่าต้องไปทำ rank diamond ด้วยนะครับผมอ่าก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาหาทางด้านของ Sword of Gulgian กับ Orid Fragment กันนะครับผมโอเคปะก่อนที่จะลง dungeon ผมแนะนำให้ทำ pity ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อให้มันการันตีแน่นอน หนึ่ง ชิ้น โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาทำ pity กันก่อนเลยนะครับผมซึ่งปกติแล้ว pity นะครับผมผมจะทำที่เกาะไอเซนนะครับผมผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทำเกาะไหนนะแต่ผมทำที่เกาะนี้นะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมต้อง damage ถึงนิดนึงนะครับผมถ้าจะทำเป็นทางด้านของไอเซนนะครับผมเพราะว่าไอเซนเลือด สองแสนห้าหมื่นนะครับผมอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะฟาร์มสักครู่หนึ่งนะครับผม ถ้าเป็น จี ซี ฮ่องเต้นะครับผมแนะนำให้เก็บ pity แค่ ยี่สิบสี่ พอนะครับผมเพราะว่าเราต้องตีบอสฮาเดสด้วยนะครับผมเพื่อที่จะทำทางด้านของ จี ซี ฮ่องเต้นะครับผมมันจะเสีย pity ไปฟรีๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำให้เก็บไว้แค่ ยี่สิบสี่ พอนะ ต่อมานะครับผมก็เหมือนเดิมเลยจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือเราจำเป็นที่จะต้องใช้ dungeon ticket ด้วยนะครับผมในการเข้า dungeon นะครับผมแล้วก็ ห้าพัน เพชรนะ ซึ่งกล่องทุกกล่องไม่ว่าจะเป็นกล่อง Mystic Chest นะครับผม Legendary Rare Chest นะครับผม Common Chest นะครับผม drop ทางด้านของ Dungeon Ticket หมดเลยนะครับผมก็นะมาเปิดกล่องกันเพื่อหาได้นะอ่าโอเคหลังจากนั้นก็เสก dungeon อย่าลืมกดด้วยนะครับผมแล้วกด spawn ไปเลย ผมจะใช้อาวุธจากคลิปที่แล้วแล้วกันนะครับผมอย่าง ดี วาย Biden นะ เพราะว่าเป็นอาวุธที่ค่อนข้างแรงและ meta ตอนนี้อยู่นะครับผมคือแรงกว่าอาร์นอสอ่ะเออแรงแบบแรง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 มากนะครับผมแล้วก็ patch หน้านะผมเห็นมาคร่าวๆนะใน sneak peek มี จินโมรินะครับผมแล้วก็แอสตาเข้ามานะครับผมไม่รู้ว่าจะอัปเดตตอนไหนนะแต่เห็นว่าวันนี้เขาจะอัปเดตทางด้านของ Quality of Life เข้านะไม่รู้ว่าอัปเดตอะไรมานะน่าจะเป็นอัปเดตน้อยละมั้งนะครับผมมาโอเคมาก็แนะนำนะครับผมถ้าจะ solo dungeon ก็ damage ถึงนิดนึงนะ ตีจนเมื่อยอ่ะผมบอกเลยผมว่าต้องมาแล้วไหม อาวุธสายเลือดในอนาคตแบบ Second Piece ถ้ามานี่คือเจ๋งเลยนะอาวุธสายเลือดตอนนี้ยังขาดอาวุธสายเลือดนะ <laughs> สายเลือดนี่คือแรงตามเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะแบบที่เหมยทำอ่ะอันนั้นสุดยอดเลยอะ <laughs> ฮึบ drop ไหมอ๋อ drop Ovid Fragment นะโอเคก็ถือว่า drop นะครับผมอ่าโอเคครับผมก็หลังจากที่อ่าอันนี้สมมุตินะว่าท่านผู้ชมของครบก็แล้วกันนะครับผมอ่าเมื่อท่านผู้ชมลง dungeon ครบสิบครั้งแล้วท่านผู้ชมจะได้ dungeon token มานะครับผมนี่จะอยู่หน้าตา dungeon token ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้อันนี้นะครับผมอันนี้นี่นี่อันนี้ trade ไม่ได้นะครับผมต่อไปก็เป็นทางด้านของ Sword Sword of Goldgian นะครับผมอันนี้นะครับผมอันนี้เลยสีแดงนะครับผมก็ rate drop ค่อนข้างยากอยู่อันนี้นะครับผมก็ลงหลายตากว่าจะ drop อยู่นะครับผมต่อมานะครับผมทางด้านของ Ovid Fragment นะครับผมนี่อันนี้เลยนะผมที่ผมมีนะก็แล้วต่อไปก็ rank Diamond นะครับผมถามว่า rank ทำที่ไหน rank ทำอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมมาที่ Rogue Town นะครับผมถ้าใครจะ warp Rogue Town นะแต่ผมจะบินมานะครับผมนี่ rank up ตรงนี้ซึ่งนะครับผมรายละเอียด rank นะครับผมจะมีดังนี้นะครับผมเริ่มต้นมาท่านผู้ชมจะเป็น Novice ใช่ไหม Novice นะครับผมขึ้น rank bronze นะครับผมจะใช้สุคุนะ Finger นะครับผมสุคุนะ Finger ก็คือตีสุคุนะนะครับผมก็คือใช้นิ้วสิบอันนะครับผม Book of Technician อ่า Book of Technic drop จากกล่องทั่วไปนะครับผมหรือจะไปตีทางด้านของกาโร่เอ้ยไม่ใช่ดิเอ่อตีทางด้านของ Silver Fang ก็ drop เช่นกันนะครับผมใช้ห้าอันนะแล้วก็สุคุนะ Finger เงิน ห้าหมื่น นะครับผม rank Silver นะครับผมใช้มูซัน Blood สิบ อันนะครับผมก็คือตีอาคาสะอันนี้นะครับผม Slayer Budget ไปตีอ่าทางด้านของลูกน้องนะครับผมที่เกาะตีบวกนะครับผมเกาะช่างตีดาบนะครับผมอ่าตีลูกน้องให้ครบห้าสิบตัวนะครับผมแล้วก็เสกบอสทันจิโร่มาตีนะครับผมซึ่งทันจิโร่มีโอกาส drop Slayer Budget นะครับผมใช้ห้าอันนะ Slayer Budget นะครับผมแล้วก็เลือดมูซันสิบอันนะครับผมแล้วก็เงิน หนึ่งแสนนะครับผม rank Gold นะครับผมมูซัน Blood ห้าอันนะครับผมก็ตีอาคาสะอย่างที่ผมบอกไป Slayer Budget เหมือนเดิมนะครับผมเกาะตีบวกนะครับผมนิจิรินก็ drop กับทันจิโร่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ใช้เงินทั้งหมด สองแสนห้าหมื่น เหมือนกันนะครับผมใช้เงินหมดเลยนะทุกอันนะครับผมต้องมีเงินนะครับผมก็ เอ เอฟ เค ทำเงินไปได้เลยนะครับผมต่อมาครับ rank Platinum นะผม rank Platinum จะใช้นิ้วสุคุนะสิบอันนะครับผมอ่าตีสุคุนะเนาะเออมูซัน Blood สิบอันมูซัน Blood ก็ตีอาคาสะนะครับผม Venom Fang ตีซงจินอูนะครับผมซงจินอูจะเกิดสลับกับ Silver Fang นะครับผมเกิดสลับกันนะครับผมซึ่งจะอยู่ตรงเกาะ Rogue Town นะครับผมอ่าแล้วก็ใช้เงิน ห้าแสน นะครับผมและ rank สุดท้ายที่เราจะต้องทำให้ถึงนะครับผมนั่นก็คือ rank Diamond นั่นเองนะครับผมก็ นะอยู่ที่ประมาณนี้นะเราเราแค่ทำ rank Platinum พอนะครับผมแล้วก็หลังจากที่เราขึ้น rank Diamond มาเราก็ทำจินซีได้เลยนะครับผมประมาณนี้นะอันนี้คือสลับ rank นะครับผม rank ก็ทำได้ตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อเรามีของแล้วก็กดรับรับรับส่ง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 ได้เลยนะครับผมแต่ผม rank ตันแล้วนะนะครับผมก็คือทำได้ทุกอาวุธเลยตอนนี้นะครับผมคืออย่างรายละเอียดคลิปสั้นผมอาจจะไม่ได้ลงเจาะลึกขนาดนี้นะแต่อันนี้ผมก็เจาะให้เลยนะครับผมใครที่มาเล่นใหม่หรือแบบเอ้ยพี่มาทำ rank ยังไง rank ทำตรงนู้นนะครับผมอ่าโอเคหลังจากที่ท่านผู้ชมของครบแล้วนะครับผมก็คุยกับจินซีฮ่องเต้นะครับผมเพื่อรับ quest นะครับผมก็นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น footage ที่ผมถ่ายไว้นะครับผมตอนที่ผมทำ quest นะครับผมซึ่ง quest ที่เราได้มาจะเป็น quest เคลียร์ dungeon สิบครั้งนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่เก้าแล้วนะครับผมที่ทำผมทำเอาไว้นะก็คือเราก็ต้องลง dungeon จนแบบจบดันนะครับผมก็คือทุก wave สิบ wave นะครับผมหลังจากที่เราฆ่าจินซีฮ่องเต้แล้วนะครับผม quest จะเปลี่ยนใหม่เป็น quest Defeat Hades ห้าครั้งก็คือเราสามารถฆ่า Hades wave ที่ห้าได้เลยนะครับผมแล้วก็ออกเข้าออกเข้าออกนะครับผมตีแค่ห้า wave พอนะแต่ถ้าท่านผู้ชมรู้สึกเสียดายของก็ตีสิบ wave ก็ได้ครับนี่ครับผมหลังจากที่คุณเอ่อทำการฆ่า Hades ครบห้าครั้งแล้วนะครับผมคุณก็จะได้ทางด้านของจินซีมาเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็จะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเลยนะอ่าโอเคครับก็นี่ก็คือหน้าตาของท่ายืนของจินซีนะครับผมจินซีฮ่องเต้นะนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิว damage กันนะครับผมแล้วก็มาพูดคุยกันว่าเก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการตีปกติกันก่อนเลยนะครับผมตีปกติครับ อ่าแรงมากครับสองร้อยลืมปั๊บ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้มุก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 ก็แย่ละลืมลืมลืม <laughs> ก็นะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่เซตนี้นะอ่าเซตทางด้านของเอ่อนี่ trait Ancient Spirit นะครับผมเผ่า demon แล้วก็ relic เป็นทางด้านของ Soul Spirit นะครับผม Soul Spirit ก็เป็นสายหมัดเนาะเออนะครับผมผมไม่มีไอ้นี่นะผมไม่มี Luminite Charm นะครับผมก็คือจริงๆ damage มันได้มากกว่านี้นะครับผมถ้าท่านผู้ชมมี Luminite Charm ก็ใส่ได้เลยนะครับผมแล้วก็อ่าชุดที่ผมใส่เป็นชุดของ Hades บวกสองนะครับผมก็ถ้าบวกห้าก็ได้ได้แรงกว่านี้นะครับผมเออถ้าบวกห้านะอ่าโอเคมาเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับว่าทางด้านของ จินซีแรงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราเริ่มจากการตีปกติกันก่อนเลยนะครับผมตีปกติครับ อ่าต่อยสี่ฮิตนะครับผม หนึ่งแสนถ้วนนะครับผมโอเคมาต่อมาครับเริ่มจาก skill Z ครับ skill Z ครับ เป็นการต่อยทะลุตัวครับผม damage สองแสนห้าหมื่น ถือว่าใช้ได้ครับผมต่อมาครับ skill X ครับผม skill X ครับ สองแสนหกหมื่น โอเคครับต่อมาครับ skill C ครับ เออ skill C นี่ผมต้องขออนุญาตเป็นมอนละกันนะครับผมเพราะว่า skill C เป็นการใช้การเคาน์เตอร์นะครับผมอ่าโอเคมาเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกมอนก่อนเลยนะครับผม เอาเอาลืม เออมันมันเป็นสายหมัดอยู่ลืมไปครับเอ้ยมันเป็นสาย power อยู่ลืมนะว่าไอ้สายผลแสงมันก็ได้ เออได้ <laughs> ได้ damage ไปด้วยเออโอเคเอาดาบตีแล้วกันโอเคครับผมอ่าโอเคมา กิวซีครับฮึบ เคาน์เตอร์ฮะ ต่อยเฮ้ย วิแรงนะสี่แสนนะครับผมวิแรงนะ วิแรงนะครับผมวิแรงใช้ได้แรงใช้ได้แรงใช้ได้ต่อมาครับ skill V ครับ skill V เป็นการแปลงร่างนะครับผมอ่าโอเคมา มาเลย
その意味するもの。
ก็คือเราจะสุ่มคนในรายชื่อเพื่อนนะครับผมมาอ่า feel เหมือนมาเป็นอาวุธนะเออเป็นวาคิลี่วาคิลี่นะเออก็เป็นการแปลงร่างเพื่อเปลี่ยน move set skill นะครับผมอ่าถ้าเกิดเล่นก็น่าจะกด ulti ก่อนปะกด V ก่อนแล้วค่อยกด skill นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มจาก skill Z เลยนะครับผมที่เปลี่ยนไปนะครับผม skill Z ครับ โอ้ยสามแสนแรงนะผมแรงนะ cooldown ก็ ไวนะโอ้โหวิเดียวเองนะเก่งนะครับผม ประมาณวิ อ๋อสามวินะครับผม อ่าถือว่าใช้ได้ครับผมต่อมาครับ skill X ครับ อ่าสองแสนแปดนะครับผมต่อมาครับ skill counter ครับ อ่า เอาดาบเอยเอาหอกตีก่อน ดีป่ะ ฮึบ สี่แสนหกฮะโอ้โหถือว่าก็แรงนะ เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็ถือว่าไม่แย่นะสำหรับผม ถึงจะ damage ไม่ได้เวอร์วังแบบ ดี วาย Biden นะครับผมแต่ผมมองว่าด้านประสิทธิภาพนะถ้าสมมติคุณเอาไปเล่น พี วี พี อ่ามีมีคนมาตีคุณแล้วกันนะแบบเป็น พี วี พี คือปกติคนเรานะครับผมเลือดมันจะอยู่ที่ประมาณ ไม่เยอะหรอกครับประมาณ สองแสน นิดๆนะครับผมถึง สองแสนห้าหมื่น นะแล้วก็เลือดก็ไม่ได้เยอะอะไรนะสมมติมีคนมาหาเรื่องคุณแบบอ่าอันนี้อันนี้สมมติเป็น player แล้วกัน อ่ามาหาเรื่องคุณแล้วคุณกดอย่างเงี้ย กดเคาน์เตอร์ใส่ ต่อยก็ตายแล้วนะ <laughs> คือสำหรับผมอะผมมองว่ามันควรจะต้องมี tier list สำหรับสาย พี วี พี ไว้บ้างเว้ยเพราะว่าไม่งั้นคุณผู้ชมหลายๆคนก็จะเล่นแต่อาวุธที่มัน meta แรงๆถูกไหมเอออย่างน้อยผมว่าต้องต้องจัด tier list ที่มันเป็นแบบ พี วี พี ด้วยนะเออแต่แต่ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ไป พี วี พี กับใครหรอกฮะคือน้องผมมันก็บอกว่ามันมันน่าจะเก่ง พี วี พี เพราะน้องผมมันก็น่าจะเอาไปเล่น พี วี พี ป่ะเออนะครับผมประมาณนี้นะส่วนตัวผมก็มองว่าอืมธรรมดาสไตล์ที่ผมเล่นมาผมมองว่าอันนี้แรงนะดีกว่าเดกูผมเยอะอะดูดูเดกูผมนะ <laughs> เดกูผมเพิ่งทำเสร็จมาไม่นานนี้คือมันใช้ของเยอะมากอะผมให้ดูนะเทียบกับเดกูเลยละกันผมก็ไม่มีคาเนกินะก็ใครที่มีคาเนกิก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าคาเนกิแรงขนาดไหนนะแต่ผมไม่มีนะเออนะครับผมสุ่มไม่ออก <laughs> แต่สำหรับผมผมมองว่าจินซีดีกว่าเดกูเยอะเลยนะครับผมแต่เข้าใจได้เดกูมันของเก่าอะเนาะเออนะครับผม อ่าคุณคุณไม่ต้องน้อยใจนะสำหรับคนเล่นจินซีนะครับผมคือเดกูมันก็เบาเหมือนกัน ดูเห็นไหมแสนเดียวเอง <laughs> แต่อันนี้อันนี้ผมต้องต้องแปลงร่างก่อนใช่ไหมเออแปลงร่างก่อน ตื้อดื้อดื้อดื้ เออเออลบลิขสิทธิ์ลบลิขสิทธิ์ <laughs> มันก็แรงกว่าเดกูที่ผมทำอ่ะทำอย่างยากอ่ะเดกูอ่ะผมบอกเลยยากกว่าเยอะนะครับผม ดู ดู เจ็ดหมื่น นี่สองฮิตฮะ แบะ ก็ประมาณเท่าไหร่นะประมาณสามแสนเก้าเกือบสี่แสนจีซีแรงกว่าเยอะนะครับผมจีซีฮ่องเต้แรงกว่าเยอะนะครับผมถ้าเทียบกันแล้วนะยังไงก็ไปเล่นจีซีเถอะครับเออ <laughs> ดีกว่าเยอะใครที่อวยสายสไตล์นะก็เล่นจีซีไปเถอะครับคืออย่างปกติสมมุติถ้าคุณเล่นไปไปเล่นเซิร์ฟออนไลน์ใช่ไหมครับก้าเลือดประมาณสิบล้านนะครับผมผมว่าจินซีฮ่องเต้มันทำ damage ง่ายกว่าเยอะนะครับผมเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะคือหลักๆเวลาคุณจะเอา damage จากการทำสกอร์อะครับอย่างน้อยคุณต้องทำให้ได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะ ปึ๊บ ป้าบ ก็สแปม แบะเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแรงนะเว้ย เออแรงนะเว้ยผมให้แรงนะ เออถึงจะไบเดนมันจะแรงกว่าแต่นั่นแหละนะแต่ผมว่ามันแรงได้มากกว่านี้ไงถ้าคุณมีลูมิไนท์ชามันก็แรงกว่านี้ป่ะ เออ นะครับผมมันแรงได้มากกว่านี้นะก็ใครที่อวยจินซีเล่นได้นะครับผมไม่ต้องไปไอ้นี่นะแบบเอ้ยแม่งดีวายไบเดนแม่งแรงกว่าเล่นได้เล่นได้เชื่อผมเล่นได้นะคุณอวยคุณก็เล่นได้ผมบอกแค่นี้แหละ <laughs> เออเหมือนเดกูเนี่ยผมก็อวยเดกูผมก็อวยเออแรงแค่นี้ก็อวยเออนะอย่าไปคิดอะไรเยอะเลยนะครับผม <laughs> ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมก็ใครที่ชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามชมเลยช่อง Dololumi Channel ผมซึ่งวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย